สวัสดีครับกลับพบกับ COOKKIMAO นะผมวันนี้ก็จะมาทำเมนู ง่ายๆ โชว์ของใหม่หน่อย กระเพราเนื้อคลุกนะครับ กับเนื้อทาจิมะวากิวย่าง <laughs> ว้า บอกเลยว่าวันนี้พอดีไปได้เนื้อตัวใหม่มานะครับ จากคนที่รู้จักแนะนำมานะพอดีไปชิมร้านเขามา ตัวนี้ marble จะไม่สูงนะ แต่ว่าจะเป็นตัว ที่นุ่มมากๆสำหรับ ไม่นุ่มที่สุดของตระกูลทาจิมะหรอกแน่นอนเพราะว่าด้วยราคาเนี่ย คือ เชิญครับ <laughs> ก็คืออยากให้ทุกคนจับแบบเขาเรียกว่าเข้าถึงได้ได้ง่ายนะครับผมตัวเนี้ย นุ่มมากตัว top size นะเหมือนเดิมมาหมักเนื้อเหมือนเดิมนะครับครั้งที่แล้วเคยสอนมานะเกลือนิดนึง นะครับผม พริกไทยใส่ทั้งสองพริกไทยนะพริกไทยขาวนิดนึง โอเค พริกไทยดำนิดนึง ตัวนี้เราหมักง่ายๆนะเพราะว่าตัวกะเพราเนื้อรสจัดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้ เขาเรียกว่าเป็น side dish ก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแบบว่านั่นมาก รู้ไหมเกลืออะไรที่อร่อยที่สุดเขาบอกว่าอะไร pink salt ฮิมาลัยนะผมว่า sea salt บ้านเราอ่ะสมุทรสาครอ่ะผมเคยได้มาตัวหนึ่งนะ เป็นเกลือแบบหยาบๆไม่ป่นนะโอ้โหกินกับเนื้อนี่คือดีมากอ่ะ ใส่น้ำมันนิดนึงนะ เครื่องมันจะได้ติด เครื่องติดนี่หมายถึงว่าเครื่องเทศไม่ใช่ว่าสตาร์ทเครื่องอะไรไม่ใช่ <laughs> เบาหวิวเลย <laughs> วันนี้ นี่ครับแล้วก็ เหมือนเดิมโรสแมรี่ถูๆมันนิดนึง นะครับนี่เลย ปึ๊บ โรสแมรี่ถูๆมันหน่อย อ่าให้มันมีกลิ่นนะ จะหอมมากตัวเนี้ย ตัวนี้ warm กระทะไปแล้วนะใส่น้ำมันนิดนึง อ่าวางไปเลย เรามาสอนขึ้นลายเนื้อดีกว่า ขึ้นลายเนื้อนะสมมติเนี่ย ถักให้เป็นลายให้เป็นลายข่ายสวยๆใช่ไหมตอนนี้เนื้อมันเฉียงไปทางนี้ใช่ไหม เวลาได้ที่ปุ๊บคุณเฉียงไปอีกทางหนึ่งขึ้นลายสวยเลยเดี๋ยวดู นี่นะสมมติตัวนี้น่าจะได้แล้ว ปึ๊บคุณเฉียงไปอีกทางหนึ่ง แค่นี้แหละเดี๋ยวลายสวยเลยเดี๋ยวดู น้ำมันมาโดนมันนิดนึงอ่าฮะให้มันแบบว่า นิดหน่อยนิดหน่อย ดูครับ โอ้โหเป็นไง มืออาชีพง่ายๆ ไปใส่นิดนึง นี่นะ กระโปงมันหน่อยโอเค แล้วเนย top ข้างบนเลย เนยเนี่ยวางนี่นิดนึงนะแล้วมา top ข้างบนเนี่ยโอเคเห็นไหม สวยมาก นิดนึง top ข้างบน ตัวนี้เราไม่อยากให้สุกมากนะเราก็จะเอา top นิดนึง top ข้างนิดนึง โอเค top ข้างนิดนึง โอเค แค่นี้พอเพราะอะไร ผมอยากให้มันไม่สุกมาก เพราะเราไปกินกับกะเพราเนื้ออีกเนี่ย อ่ะพอล้างเสร็จปุ๊บคุณก็พักเนื้อนะสิบนาที ก่อนที่พักเนื้อเพราะอะไรสอนไปแล้วนะคลิปที่แล้ว เพื่อให้ความชุ่มชื้นเนี่ยตอนนี้มันอยู่ตรงกลางกระจุกอยู่ตรงกลางเลยให้มันกระจายกลับไป ทีนี้เราก็มาผัดกะเพรา ซอสผัดเนยสูง <laughs> ทุกคลิปโฆษณานิดนึงขายก็ไม่ได้ขายนะ <laughs> ก็ใช้สองช้อนนะครับปกติใช้ช้อนเดียวใช่ไหมหนึ่งพอชั่นแต่ว่าพอนี้เรามีข้าวด้วยไง พอข้าวมันเข้ามาอยู่ในกะเพราแล้วเนี่ยถ้าเกิดใส่ช้อนเดียวมันก็จืดก็เลยใส่เพิ่มเป็นสองช้อนนะ ใช่ไหม สองช้อนโต๊ะนี้นะโต๊ะผมโต๊ะคุณอาจจะไม่เท่ากันนะไปดูดีๆแล้วกัน เสร็จปุ๊บใส่น้ำซุปน้ำซุปใส่อันเดียวเหมือนเดิมเพราะว่าผมไม่อยากให้มันแฉะ ซีอิ๊วดำใส่ไป ขึ้นสีนะอยากให้สีสวยก็ขึ้นเยอะๆแต่ผมเอาเท่านี้แหละกำลังดี เสร็จปุ๊บแน่นอนครับใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> มันขาดไม่ได้จริงๆขาดเธอเหมือนขาดใจ <laughs> นิดนึงครึ่งช้อนกำลังดีแล้วพริกไทยนิดนึงเพิ่มความเผ็ดร้อน แค่นี้แหละจบง่ายมาก มาครับผัดกะเพรากัน บอกช่วงนี้ว่างทำเมนูใหม่หอยจ้อหอยจ้อยักษ์ นี่บอกเลย ใหญ่เบ้อเร่อเท่อเป็นไง เนื้อปูล้วนๆนะผมบอกเลย ที่อื่นกินแล้วลมเสียนะเจอปูมั่งเจอแป้งมั่งใช่ไหมที่นี่เจอแป้งล้วนๆ <laughs> สีขาวๆนี่เห็นนี่ไม่ใช่ปูนะแป้งนะ <laughs> หยอกหยอกมีแต่ปูนะผมบอกเลย <laughs> ไปครับลงเนื้อเลย อ่าเราผัดเนื้อให้แห้งก่อนนะเหมือนเดิม นะไม่มีติด นะ ต่อให้เป็นกะเพราคลุกก็จะทำแห้งๆให้ดูนะครับ อือหือดูดิ เขาเรียกว่าเมนูอันดับหนึ่งนะครับ ของที่ร้านเลยกะเพราเนื้อเนี่ย เขาขายเมนูเดียว <laughs> หยอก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  พริกเยอะๆทางของเราอยู่แล้วไปเลยเต็มเต็มจัดจ้านจัดจ้าน วิธีผัดนะถ้าไม่ใช่กะเพราคลุกไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ กะเพราเนื้อนะลองไปดู ใส่ที่เราทำไว้เลย เสร็จแล้วทำไงครับ จังหวะนี้ เร่งไฟเล้าจีน อ่า ปกติผมบอกว่าจะทำให้แห้ง ปกติผมจะบอกว่าจะทำให้มันแห้งก่อนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณทำกะเพราคลุกอย่าให้มันแห้งเกินไป เดี๋ยวเราค่อยไปแห้งกับข้าวแทนเนี่ยมันชุ่มๆอย่างเงี้ยใส่กะเพราเอ้ยใส่ข้าวไปเลย มันทำให้ผัดข้าวง่ายนะ ดูดิ อื้อหือ น่ากินมาก โอเคพอมันเข้ากันปุ๊บค่อยใส่ใบกะเพรา เห็นไหม ต่อให้เป็นกะเพราคลุกก็แห้งได้นะ โอเค ถ้าคุณอยากได้สีกว่านี้ก็ใส่เพิ่มไปอีกนะ ผมได้ประมาณนี้แหละพอแล้วไปจัดจานกันครับเนื้อกัน นี่เราพักไปแล้วนะ พักไปมาสิบนาทีเดี๋ยวผมจะหั่นสไลด์อ่ะเขาเรียกเฉียงเฉียงเลยนะ ดูว่าเป็นไง โอ้โหเป็นไง ชุ่มฉ่ำหัวใจเขาเรียก สุดยอดเลยนะ ปึ๊บ สวยสุดๆนะขอบขอบกำลังดีนะตรงกลาง ยังไม่สุกมีเดียมแรนะครับ โอ้โหเป็นไง น่ากินมากอ่ะ คุณดูความนุ่มนะเวลาคุณสไลด์เห็นความนุ่มไหม นี่ไม่ได้กดแรงเลยนะเนี่ยโอ้โห โฆษณาเหลือเกิน <laughs> สวยไหมสุดยอด ชิ้นเอากำลังกินนะครับเรากินกับกะเพรานะไม่ได้กินเป็นสเต็ก สวยงามตามท้องเรื่องโอ้โห นี่มาโชว์เมนูใหม่นะ นี่นะครับ ต้อนรับเห็นบอกจะปลดล็อกดาวน์ <laughs> เลยเอาเมนูใหม่สักหน่อยแต่ไม่รู้จะได้จะปลดล็อกจริงเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ข่าวยังไม่ออกไงไปชิมเนื้อดูก่อนนะว่านุ่มแค่ไหน ดูนะดูนะ ดูดิดูดิ โอ้โหดูก็รู้แล้วว่านุ่ม ชิมก่อนชิมเนื้ออย่างเดียวก่อนนะ ไปครับ หืม ว้าว มันไม่ใช่ว่านุ่มแบบละลายนะ ด้วยเกรดเนี้ยมันคือนุ่มแบบ เหมือนสันในที่แบบดีๆเลยออสเตรเลียอะไรพวกเนี้ย แล้วเนื้อมีรสชาติเขาเรียกว่าเนื้อมันมี มีกลิ่นของเนื้อที่มันแบบชัดเจนมากอ่ะดีมากเลยครับ โอ้ยอวยอีกแล้วของตัวเองนี่อวยยังเลย ไม่ <laughs> เป็นไรก็ของจริงอ่ะ มามากินคู่กับ กะเพรากันดู อ่ะเดี๋ยวผมมากินแบบที่ที่ผมเห็นเขากินกันนะเนี่ยเขาเอาไข่แดงใช่ไหม อ่านี่ดูนะ นี่มาโรยเนื้อโอ้โห แล้วกะเพรามานิดนึง เห็นไหมแล้วเอานี่ท็อปปึ๊บ ตายเลยคำนี้ ผมบอกเลยคำนี้ตายไปเลย ไปครับ ว้าว อืม คือรสชาติกะเพราเนี่ยเข้มข้นอยู่แล้วเผ็ดร้อน เนื้อมีความเค็มของมันอยู่แล้วนะครับ นุ่มมาก มาเจอไข่แดงมันๆอีกโอ้ตายตายเลยคลิปนี้ตาย <laughs> เอาว่าผมอาจจะพูดเวอร์ไปแล้วแต่เป็นรสชาติที่ผมชอบนะ มันอาจจะไม่ถูกปากทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครมาแล้วบอกเอ้ยไม่โอเคก็มันเป็นเขาเรียกว่ารสชาติที่ผมชอบนะ save ไว้ก่อน <laughs> มามาดูหอยจ้อกัน ดูดิ เป็นไง หมูทั้งนั้นวะ <laughs> ปูเยอะนะครับปูเยอะบอกเลยปูเป็นก้อน มาดูกันรสชาติเป็นไง น้ำจิ้มนี้สั่งตรงเลยนะจากเยาวราชนะ ดูครับ คือผมสองสองส่วนผสมกันนะคุณดูนะ อันนี้เป็นขุยๆนี่ก็คือปูนะครับ คือมันมีตัวเศษปูที่ผสมกับมันหมูใช่ไหมเครื่องเทศต่างๆเนี่ยต้องเป็นเพจมัน แล้วผสมเนื้อปูก้อนเข้าไปอีกส่วนหนึ่ง ที่เห็นดำๆเนี่ยไม่ใช่หมูนะ <laughs> ไปครับ เอาเป็นว่า ให้มาลองดูแล้วกันนะครับรสชาติใครรสชาติมันหอยจ้อ แต่จะอธิบายรสชาติผมให้ดูให้ฟังนะ ของผมเนี่ยไม่มีแป้งเลยหนึ่ง สองรสชาติจะหนักไปทางพริกไทยเยอะผมชอบกินพริกไทย ไม่มีผักอื่นเลยนอกจากต้นหอมไม่มีแห้วไม่มีแครอทไม่มีอะไรนั้นมีแต่ปู มีมันหมูนิดหน่อย แล้วก็เนื้อปูก้อนแล้วก็เครื่องเทศล้วนๆนะครับลองมาชิมดู อีกอันหนึ่งภูมิใจเสนอ นี่ครับนี่นี่อะไรรู้ไหม แห่ กึ๋น <laughs> แห่ขึ้นนะแห่ขึ้นเบามากเลย <laughs> เล่นไปก่อน ตัวนี้ผมบอกเลย ดูเนื้อเนียนกริบ จะบอกว่ากุ้งล้วนก็พูดไม่เต็มปากนะครับเพราะว่าผสมมันหมูนิดนึงมันเป็นสูตรของผมนะ แต่รับประกันความเด้งความหอมของกุ้งแน่นอน สุดยอดไปครับ ไม่มีผักอื่นกวนใจ บอกเลย ไปครับ ของอร่อยก็ต้องคู่กับเก๊กฮวยเสมอนะครับ <laughs> ไปครับ อย่าแผ่วอย่าแผ่วไปครับ ชื่นใจจริงๆทำได้ก็ดีนะครับทำไม่ได้อันนี้คือเป็นเมนูใหม่ จำนวนจำกัดนะครับผมบอกเลยเพราะว่าผมไม่ได้สั่งเยอะเห็นว่ามันเพิ่งปลดล็อกดงล็อกดาวน์นะอันนี้ก็ทำแค่ยี่สิบเส้นอย่างละยี่สิบเส้นเอง หมดแล้วหมดเลยนะ ไม่ได้ทำบ่อยๆเพราะว่าไม่ค่อยว่าง <laughs> ช่วงนี้ว่างไงเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับ